อะไรล่ะ
เปิดแล้วนะ กดอย่างเงี้ยนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่แล้ว ให้เพื่อนๆดูวิวทิวทัศน์ไปนะ นี่เมืองอูชานะเพื่อนๆ Hey hey welcome to my channel นะคะ เอียนเอียน
ขับรถดีๆเนอะ
สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ก็ เพิ่งเติมเน็ตนะคะ เมื่อวานเองหมาดๆนะคะ เมื่อเช้าแม่ก็ลืมรีบวางไลฟ์ไปนะ เพราะว่า แม่ก็เขาเรียกว่าอะไรตกใจลืมตัวเองนะ <laughs> นึกว่าไม่มีเน็ต มีแล้วจ้านะคะแม่ก็เพิ่งเติมไปนะ เดี๋ยวเราก็คุยกันไปได้นอกสถานที่ได้ถ้าเจอ พระอาทิตย์แม่ก็หลบมั่งอะแม่ดูนะ เออเดี๋ยวแม่จะถ่ายวิดีโออะไรไปเนี่ย เสร็จแล้วแบตก็อาจจะหมดนะเพื่อนๆแล้วก็จะคุยเอาจนแบตหมดกันไปเลยก็แล้วกันเนาะ คุยจนแบตหมดกันไปเลยเนาะ ขอบคุณนะที่ยัง จะมาหากัน <laughs> ไม่ใช่ยังอยู่ด้วยกันมากันแล้วยังเอ่ยไม่รู้เหมือนกันนะคะกดไลค์ไปเรื่อยๆนะคะ ให้คุณแม่จับโทรศัพท์ให้เนาะเพื่อนๆเนาะ หวังว่าจะโอเคนะคะ หวังว่าจะโอเคนะ ให้เพื่อนๆดูวิวสวยๆกันไปนะคะทักทายเพื่อนๆได้นะยายยายเห็นอะไรบ้างไหมเห็นตัวหนังสืออะไรบ้างไหม
ฉันถามเธอ เธอบอกว่าใช่
ไม่ใช่ ยายก็หัดดูที่หน้าจอสิ
ฉันไม่ได้ใส่แว่นตาอ้อน
คือไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมอ๋อเอ็นดูเนาะ แต่เห็นวิวทิวทัศน์อะไรนี่เห็นอยู่เนาะ
วิวนี่เห็นอยู่ตัวหนังสือที่ฉันว่านี่ฉันไม่เห็น
เออถ่ายให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆอาจจะคลุกคลิกหน่อยนะคะ คนถือ อันนี้ก็บ่ค่อยเห็นนะเพื่อนๆ ดูวิวทิวทัศน์กันไปนะคะคนเข้ามาดูมั่งแล้วเนาะหรือเปล่า เออมาดูกันแล้วเฮ้ย good morning good morning สวัสดีค่ะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ เพราะว่าให้ยายถือมือถือให้ยายก็ไม่เห็นนะจ้า เอาวิวสวยๆโชว์ไปก่อนนะ พี่ๆน้องๆ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมาก ใครใครใครเข้ามากดไลค์ให้ก่อนเลยนะ ขอบคุณมากค่ะ เห็นแวบๆเหมือนใช่พี่เล่ไหม นะจ๊ะ ดูมากก็ไม่ได้นะ มันขับรถอยู่อะจ้า เอาวิวสวยๆ แม่ข้างๆอะสวยมันมีต้นไม้มี บ้านคนด้วยนะคะ
ขับรถดีๆ
ดีจ้าขับรถดีตั้งใจมากเลยขับไม่ดีไม่ได้นะที่เนี่ยต้องขับรถดีๆนะคะ วิวตรงไหนสวยก็ถ่ายไปให้เพื่อนๆดูเลยค่ะเพื่อนๆยาย ยายต้อยจับมือถือให้นะคะ ดูซิจะเป็นยังไงนะคะ ดูซิจะเป็นยังไงนะ มีสมาธิหน่อยนะคะ ใบขับขี่นี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะเพื่อนๆได้มาทั้งเลือดตาแทบกระเด็นน้ำหูน้ำตา <laughs> ร้องไห้มาหลายรอบนะคะ กว่าจะได้มันมานะคะเพื่อนๆต้องถนอมมันหน่อยนะคะ บ้านเมืองนี้เขา ขับรถกันระวังด้วยเนาะ อุบัติเหตุเลยมีน้อยมากๆเพื่อนๆเดี๋ยวผ่านบ้านมาดามอนแอนนะคะถ่ายบ้านให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ
หลังนี้แหละ
หลังนี้นะคะเพื่อนๆ
แล้ว
ถ่ายมาดามอนแอนหน่อยได้ไหม สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีนะคะเหลียวไปมากไม่ได้มีรถข้างหลังด้วยด้านนี้สวยไหมยาย ริม ให้เพื่อนๆดูริมทะเลสาบไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ให้เพื่อนๆดูความสวยงามเนาะ เขาเรียกแบตหมดเมื่อไหร่ก็หมดกันนะเพื่อนๆก็ตามนั้นนะคะ มีเน็ตแล้วดีใจจังเลยอยากให้เพื่อนๆเห็นนานแล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆเห็นนานแล้วนะ สวยไหม Now we in Sweden นะคะ Now we in Sweden นะคะ ด้านนี้อีกรอบแม่สวย วิวริมทะเลสาบที่กลายเป็นน้ำแข็งแล้วนะคะของสวีเดนนะคะ ชื่อนี้ชื่อทะเลสาบอูชาเคินนะคะ อูชาเคินนะคะโอ้ยมีคนขับรถแซงเราด้วย ช่างเขานะคะ อูชาเคิน
โอ้ยโอ้ย
ต่อเมื่อกี้ยายกดผิดแม่เอ้ยนี่ด้านขวามืองามๆต่อเมื่อกี้ยายกดผิดแม่เอ้ยนี่ด้านขวามืองามๆจ้า งามๆวิวงามๆเนอะขอบคุณมากๆที่ช่วยคอมเมนต์มานะจ๊ะ นี่แม่ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าใกล้กล้องตรวจจับความเร็วนะคะห้ามขับเร็วเกินที่เขากำหนดไว้ ระมัดระวังมากเลยนะโอ้วิวสวยนะเพื่อนดูซูมเข้าซูมออกด้วยก็ได้ยายเหมือนเราถ่าย ภาพสวยๆให้เพื่อนๆดูเนาะ โอ้ยเมืองอูชานะคะเมืองแห่งการท่องเที่ยวนะเพื่อนๆ ด้านนี้อีกรอบนะเดี๋ยวนะสวยๆเนาะ ทะเลสาบเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้เพื่อนๆได้เห็นความสวยงามหรือเปล่าเนาะ <laughs> ยายก็ถ่ายไปเรื่อยนะคะ <laughs> เพื่อนๆก็ดูไปตามเรื่องตามราวนะเพื่อนๆ <laughs> ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันเนอะไม่ได้อ่านคอมเมนต์เนอะขับรถนะจ๊ะ หัดไว้ยายหัดไว้ <laughs> I'm here in Sweden. Hi hi hello นะคะ เป็นไงกันมั่งเอ่ยนะจ๊ะ แม่ก็ไม่เห็นคอมเมนต์ไม่รู้ว่าจะได้เห็นทีหลังหรือเปล่าเนาะว่าใครเข้ามามั่งเนี่ย ขอบคุณนะคะ ทักทายกันได้เด้อ ทักทายกันได้เด้อนะจ๊ะ ด้านไหนสวยก็ถ่ายไปนะ ตรงไหนสวยก็ถ่ายไปยาย วันนี้อากาศก็-21นะคะ ตอนเช้า ไม่คิดเลยว่าจะหนาวขนาดนี้ <laughs> อยู่ดีก็หนาวจัดเพื่อนๆเมื่อวานยังติดลบเนี่ยน้อยๆอยู่เลยนะ แต่สูงสุดเมื่อวานลบ เขาบอก-16นะคะ วันนี้แมนมาเลยจ้า-21 Oh my god, my minus 21 today. Very very cold. ถนนเส้นนี้เขาให้ขับ 90 ก็ต้องขับ 90 ตามเขานะเพื่อนๆเขาบอกให้ขับเท่าไหร่เราก็ต้องขับตามนั้นนะ อนุญาตปัดน้ำแข็งหน่อยได้ไหม ปัดตรงไหนไม่รู้อันนี้รถสามีไง ใช้ไม่ค่อยเป็น แถวๆเนี้ย แต่เดี๋ยวก่อนก็ได้ เพื่อนๆดูวิวทิวทัศน์สวีเดนไปก่อนนะเพื่อนนี่วิว โอ้ ตรงนี้แดดส่องสวย เพื่อนๆขอให้เพื่อนๆ enjoy นะคะ enjoy with beautiful view นะคะ ให้ enjoy นะคะ มีความสุขกับวิวสวยๆนะเพื่อนๆเหมือนเราได้ขับรถมาเที่ยวเล่นเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ หิมะมันใกล้หมดแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวอ้อนก็จะไม่ค่อยมีอะไรให้เพื่อนๆดูแล้วนะ โอ้ยถ่ายล้อรถตรงเนี้ยข้างล่างนี่ อันก็ มีรถลื่นถลายนะคะ ตกอยู่ริมทางหนึ่งคัน เมื่อกี้นะ ไม่รู้ทัน ถ่ายหรือเปล่า ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะจ๊ะ I cannot read comment sorry ทักทายกันได้นะจ๊ะ พี่ๆน้องๆเอ๋ย ดูวิวสวีเดนนะจ๊ะ วันนี้แม่เพิ่งเติมอินเทอร์เน็ตไปนะคะ 500 ครูเนอร์ มือสั่นเลยจ้า <laughs> จ่ายเลยแต่ละทีก็มือสั่นนะคะเพื่อน <laughs> ยังอยู่ด้วยกันอยู่หรือเปล่านะคะ ไม่มีใครอ่านคอมเมนต์ให้เลยนะ ขอโทษด้วยนะ เสียงอะไรนะว่าดังแขวกเหรอ <laughs> ตามกันไปแบบนี้เลย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทักทายกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้อ้อนด้วยนะคะ Help me press like and subscribe. Thank you very much. ไม่รู้ว่ามีคนดูอยู่หรือเปล่าเนาะ ข้างบนน่ะที่เห็นเป็นตัวเลขเห็นบ้างไหม เลขอะไรไม่รู้ มีคนดูอยู่กี่คนไม่รู้ ถ่ายวิวสวยๆด้วย ยายก็หลีตาดูใช่ไหม
ฮ่า
ทรมานเหลือเกิน ตรงนี้เป็นวงเวียนนะคะ เพื่อนวงเวียนนะคะ วงเวียนก็ไม่ต้องมีไฟไง ดูรถด้าน ซ้ายมือไว้ก่อนนะคะ ถ้ารถโล่งเราก็ถึงไปได้ ถ้ารถไม่โล่ง รถมาเราก็ต้องเบรกให้เขา มีกฎจราจรนะคะ สอนเรื่องการทำใบขับขี่เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆด้วยนะคะ อยากจะทำคลิปสอนจังเลยเนาะ มันไม่ว่างด้วย แค่นี้แม่ก็ป่วงจะตายแล้ว <laughs> แค่นี้แม่ก็ป่วงจะตายแล้วนะคะ ขวามือนะคะ เป็นโรงพยาบาลหมู่ร่านะคะเพื่อนๆ โรงพยาบาลใหญ่พอสมควรนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ เมื่อก่อนโรงพยาบาลมูร่าจะมีแผนกทำคลอดได้ด้วยนะ แต่ตอนน้องอันนี่เกิดไม่มีนะคะ มันต้องขับรถไปคลอด ที่ต่างเมืองนะคะ โรงพยาบาลมูราจ้า รถอืดมากเลยนะคะวันนี้เพราะว่า อุณหภูมิมัน หนาวเกินไปนิดนึงเนาะแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวเราขับเข้าไปในอันนี้เขาเรียกว่านูแรดนะคะยังไม่ใช่ เซ็นทรัลจริงๆนะยังไม่ใช่ตัวเมืองจริงๆนะแต่ก็สวยนะดูข้างหน้านี่ดิสวย ซูมได้ไหมยายซูมเป็นไหม ซูมมั่งยืดเข้ายืดออกมั่งก็ได้นะยายยายก็ดูความสวยงามด้วย สวัสดีนะคะเพื่อนๆอยู่กันอยู่หรือเปล่าเอ่ยลากยาวนิดหน่อยเนาะเอาจนแบตมันหมดไปเลย เอาจนแบตมันหมดไปเลยนะ เราอยู่กันที่นูแรด มูร่านะคะ เหมือนมาเที่ยวกับอ้อนเนาะเหมือนมาเที่ยวกับอ้อนเนาะ มีหิมะนะคะเป็นหย่อมเป็นหย่อมนะคะ ไปบ้านมาร์กาเรต้าเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปส่งเอกสารนะคะให้คนทำบัญชีนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวอันอาจจะได้พักคุยกับเพื่อนๆนิดนึงเนาะ เราขับรถเข้าเมืองกันนะคะประมาณ15 นาทีเนาะคิดว่านะคะหลบแดดด้วย Thank you, thank you for watching. Thanks for watching. ขาวไปหมดเลยนะเพื่อนๆเนาะ เส้นนี้เขาบอกให้ขับ40ก็ขับ40นะคะ เขาบอกให้ขับเท่าไหร่ก็ขับเท่านั้นนะจ๊ะ ชมร้านนะคะด้านนี้สวยยายสวยแปลกๆดีชอบ แบตก็อาจจะหมดได้ในทันทีทันใดเหมือนกันนะเพื่อนๆ ขอให้เน็ตมันชัดดีนะเพราะว่าจ่ายเงินไปตั้งเยอะ <laughs> ตั้งเยอะเลยแล้ว จริงๆมันมีแพงกว่านี้อีกแต่ผัวก็บอกแพงเกินไปนะก็เลยไม่เอา มีอีกอันหนึ่ง900โครเนอร์อะ ที่แบบ ใช้ได้ไม่จุดไม่หยุดไม่หย่อนเลยอันนั้นก็เวอร์ไปเนาะเราก็พอประมาณแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะ นั่นซื้อแบบกลางๆนะคะ500โครเนอร์ หวังว่าจะโอเคนะคะ เอาไว้ไลฟ์ตอนออกมาข้างนอกเป็นบางครั้งนะคะ เรามาก่อนเนาะ
หลังเนี่ย โอ้ยอยากอ้วก
ถึงแล้วเพื่อนๆถึงแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ได้อ่านคอมเมนต์แล้วเพื่อนๆขอบคุณนะ เหลือ1คนแปลกๆนะคะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนนะพัชชา สวัสดีจ้าพัชชา นะคะ พี่บ่าวกี้นะคะ ขอบคุณนะคะ หายไปกันหมดแล้ว <laughs> นะคะ ขอบคุณมากเด้อ ขอบคุณมากเด้อ ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณที่ยังอยู่ด้วยกันนะคะ เลิฟ2ไปไหนกันใช่ไหม ราฟี่บอกว่าให้นะคะ ก็เข้าเมืองมานะคะ เอาเอกสารไปให้คนทำบัญชีนะคะ สวัสดีค่ะพัชชา เพิ่งเติมเน็ตเมื่อคืนนะคะ 500 คูเนอร์นะคะ มือสั่นไปเลยค่ะ <laughs> เน็ตของเทเลียแพงเนาะ ผัวมันชอบใช้ยี่ห้อนี้ไงก็เลยใช้ตามกันไปงั้นน่ะ ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ แต่แพงแพงมากนะคะ พัชชาใช้ยี่ห้ออะไรเอ่ย มันมีอีกระดับหนึ่งที่เป็น Unlimited อะ ตั้ง 900 คูเนอร์แพงไปอะ 500 ได้กี่กิกใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด 64 หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ามันเป็นระดับกลาง แล้วมันก็จะมีระดับสูงสุดแบบ Unlimited เลย 900 อ้อนก็เอาแบบธรรมดาเนี่ยแหละวะ <laughs> นะคะ เพราะว่าถ้าปกติอย่างพวกโอเล่อะไรพวกนี้ที่เขาใช้ปกติกันก็จะมัน แต่โอเล่ถ้าใช้เท่าไหร่วะ ก็ 400-500 เหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่าโอเล่เอาเขาเรียกอะไรอะ เอาเป็น Abonnement หลายอย่างอะไรไม่รู้ของมันนะ อ้อนก็ไม่ค่อยเข้าใจมันเหมือนกัน เหมือนกันเนาะ แต่ไม่มีเน็ตส่วนตัวในนี่อ้อนกำลังเพิ่งจะใส่ส่วนตัว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีวาสโลเป็ดมีอะไรด้วยไง อ้อนก็เลยกะไว้เลย1เดือนเนี่ย ก็พยายามจะใช้นะคะ ให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะ ก่อนกลับเมืองไทยอะไรเงี้ย ก่อนที่หิมะจะหมดพัชชา <laughs> บางทีเราก็ต้องลงทุน <laughs> อันนี้ไม่ใช่ละมือบังแดด เอางี้ โอ้ยแต่ละแสงเข้าตานะเพื่อนๆ แสงเข้าตา ก็ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามันพอจะทำอะไรได้เราก็จะทำไปเนาะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อช่องเราด้วย หรืออะไรๆก็ว่าไปเนาะ ขอบคุณนะพระชาที่ยังอยู่1คนนะคะ แปลกแหลก <laughs> ยอดดีไหมพระชาเราไม่เห็นเลยเมื่อกี้ยายถือมือถือให้ แพงเนาะ 500 คูเนอร์เนี่ยมือสั่นเลยอะพระชา <laughs> ใครจะไปรู้นะมาดาม <laughs> มาดามมือสั่น <chuckles> ดันนะวันนี้ อ๋อ ดันใช่ไหม เออ ดัน มันของอ้อนเขาดันปานกลางมาตั้งนานแล้วประมาณเนี้ย แต่บางทีก็ไม่ดันเลยก็มีไง ช่วงที่พวกประชาได้กัน 400-500 อ้อนไม่ได้ อ้อนได้100กว่าอะไรเงี้ย เออ ดันดันเนี่ย อย่างอันช่วงนี้ก็100กว่า มันจะดันประมาณเนี้ย เออ เสร็จแล้วก็อะไรนะ รู้สึกว่าเขาไม่ได้กดอ้อนน่ะ เออ ไม่ได้กด บางคนกดไปจนคนดูคน2คนน่ะน่าสงสาร สงสาร ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันระบบเขาเป็นยังไงเนาะ แต่มันอาจจะเวียนมาที่อ้อนก็ได้ <laughs> ต้องรีบอะช่วงนี้ ต้องรีบนะคะ รีบไลฟ์หน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะพระชา ก่อนนะคะ น้ำขึ้นให้รีบตักไปอะไรประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวก็ไลฟ์ต่อไปอีกนิดหน่อยก็ได้ แต่ว่ามันลงน้อยอย่างนี้แล้วอ้อนวางก่อนดีกว่าเนาะพระชาเนาะ เราไม่มีมาเลนแปลว่าอะไรอะเธอ เราไม่มีมาเลนแปลว่าอีหยังเนาะ ไม่เข้าใจเนาะ เดี๋ยวขับรถกลับไม่รู้ว่าวนในนี้ได้ไหม น่าจะได้อยู่ป่ะ ขับรถนั้นเราก็แบบงงๆเหมือนกันนะ เราไม่ใช่จะเก่งนะ <laughs> ตั้งแต่เราประสบอุบัติเหตุเราก็กลายเป็นคนกลัวไม่กล้าขับรถอะไรไปเรื่อยอะเธอ ก็ดีนะ <laughs> ขับรถไปเรื่อยไม่ได้นะเธอสวีเดนเนี่ย ถ้าไปเจอที่มันลื่นๆเป็นหิมะก็คือเราเหมือนเราแบบ เป็นอันตรายชีวิตได้เลยอะเธอ เนาะ ขอบคุณพัชชาเนาะ เดี๋ยวระวังเลยก็ได้นะพัชชา มันน้อยมากเลยสงสารตัวเอง <laughs> ขอบคุณนะ แล้วเดี๋ยวเก็บเน็ตไปเล่นวันหลังกันแล้วกันเนอะ Thank you for watching. Thank you for watching everyone. Thank you very much. Thank you. ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าดีไหมพระชาเนาะ เก็บเน็ตไปเล่นวันหลังแล้วกันเนาะ มีอะไรอีกเยอะๆเลยให้เราตามดูนะคะ บ๊ายบาย This is nästa gång ไปแล้วนะพระชาเนาะ ใครเข้ามาอีกหนึ่งคนเอ่ย นะคะ แปลกๆขึ้นมาเนาะ ตามนั้นนะคะพระชา <laughs> แบตก็จะหมดด้วยพระชาเราเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย รอบ๊ายบายพระชาก่อนเนี่ยพระชาไม่ได้ยินแล้ว หายไปแล้วเนาะพระชาเนาะแล้วเจอกันเด้อพระชาให้ยาการ บ๊ายบาย